เพียงผ่านไปแค่ครึ่งปี สองพันยี่สิบสี่ หนังใหญ่ก็พากันขาดทุนเจ๊งยับกันไปแล้วหลายเรื่อง มาดูกันครับว่าจะมีเรื่องไหนกันบ้าง ผมว่าปีนี้เดากันไม่ยากครับ อันดับที่ ห้า The Ministry of Ungentlemanly Warfare ทุนสร้าง หกสิบ ล้านดอลลาร์ ถึงแม้ทุนสร้างของตัวหนังจะไม่ได้เยอะอะไร ถึงขั้นดึงดาราระดับเฮนรี่คาวิลมาร่วมแสดงได้ด้วยซ้ำ แต่ตัวหนังกลับทำเงินไปได้เพียงแค่ ยี่สิบหก ล้านดอลลาร์เท่านั้น เรียกได้ว่าล้มเหลวสุดๆแล้วล่ะครับ ถึงแม้จะได้ผู้กำกับมากฝีมืออย่างกายริชชี่ ก็ไม่ได้ช่วยให้ตัวหนังประสบความสำเร็จแต่อย่างใดครับ เรียกได้ว่าตั้งแต่เฮนรี่คาวิลหนีออกจากเงาซูเปอร์แมน เขาก็แทบจะไม่ประสบความสำเร็จในหนังเรื่องอื่นอีกเลย หรือว่าจะถึงเวลาแล้วที่เขาจะต้องกลับมารับบทเป็นซูเปอร์แมนอีกครั้ง อันดับที่สี่ มาดามเว็บ ทุนสร้าง หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ นับว่าเป็นหนังที่นักแสดงนำอย่างดาโกต้าจอห์นสันสาปส่งสุดๆ อย่าถึงกระนั้นเลยครับ คนดูอย่างพวกเราก็สาปส่งไม่แพ้กัน นั่นเป็นเพราะบทและเนื้อเรื่องที่น่าเบื่อสุดๆ ถึงขนาดเว็บให้คะแนนหลายสำนัก รวมไปถึง Rotten Tomato พร้อมใจกันให้มะเขือเน่าที่ สามจุดเก้า คะแนนเต็ม สิบ คะแนน และด้วยเหตุฉะนี้จึงทำให้มาดามเว็บทำเงินไปได้เพียงแค่ หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐเท่านั้น ซึ่งเมื่อเรานำมาคำนวณกับค่าโฆษณาโปรโมท และแบ่งเงินให้กับโรงหนังครึ่งหนึ่งแล้ว ส่งผลให้มาดามเว็บเจ๊งยับไม่เป็นท่าครับ อันดับที่ สาม The Fall Guy ทุนสร้าง หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านดอลลาร์ นี่คือหนึ่งในหนังที่เราไม่เคยคาดคิดเลยล่ะครับ ว่ามันจะเจ๊งได้ The Fall Guy คือหนังแอคชั่นโรแมนติกคอมเมดี้ที่ได้สองนักแสดงที่ประสบความสำเร็จได้รายได้สุดๆอย่างไรอัน กอสลิงจากเรื่องบาร์บี้และเอมิลี่ บลันต์จากออปเพนไฮเมอร์ จนถึงขั้นสร้างปรากฏการณ์ครั้งใหม่ให้กับวงการภาพยนตร์อย่างบาร์เบนไฮเมอร์ คุณจะต้องไม่เชื่อแน่ๆว่า The Fall Guy จะไปไม่ถึงฝั่งฝัน คืออย่างน้อยๆเนี่ยตัวหนังจะต้องทำเงินให้ได้ สองร้อยแปดสิบ ล้านดอลลาร์ครับ ถึงจะเข้าสู่จุดคุ้มทุน แต่แล้วตัวหนังกลับทำเงินบ็อกซ์ออฟฟิศไปได้เพียงแค่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐเท่านั้น เรียกได้ว่านายทุนต้องถึงกับหงายหลังตกเก้าอี้แน่นอน เพราะจากหนังที่มั่นใจว่าจะต้องประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน กลับกลายเป็นหนังเจ๊งยับที่ไม่คาดคิดขึ้นมาก่อนซะงั้น อันดับที่สอง Furiosa ทุนสร้าง หนึ่งร้อยหกสิบแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐ ห่างหายไปนานครับ หลังจาก Mad Max Fury Road ที่ได้รับเสียงชื่นชมและคว้ารางวัลออสการ์ไปได้ ก็ปาไป เก้า ปีที่แล้ว มาภาคนี้ Furiosa อาจจะทิ้งระยะห่างมากไปหรือเปล่า ที่ขนาดได้ดาราสาวอย่างอัญญาเทเลอร์จอย มาเรียกเสียงเชียร์จากเหล่าหนุ่มๆ ตัวหนังกลับทำเงินไปได้เพียงแค่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐเท่านั้น นี่อาจจะบอกเป็นนัยๆว่า ตัวอัญญาเทเลอร์จอยนั้น เธอเองก็มีชื่อเสียงอยู่ในระดับหนึ่งเท่านั้น แต่ว่ามันยังไม่มากพอครับ ที่จะใช้เธอเป็นนักแสดงนำหญิงกับหนัง prequel ภาคแยก ที่คนคาดหวังเป็นอย่างมาก หลังจากที่ Mad Max Fury Road ได้สร้างมาตรฐานไว้สูงเหลือเกิน สูงขนาดที่ได้รับยกย่องว่าเป็นหนังแอคชั่นที่ดีที่สุดตลอดกาลเลยล่ะครับ และยากที่จะมีหนังเรื่องไหนมาล้มได้ครับ ไม่แม้แต่กระทั่ง Mad Max Furiosa หนังภาคแยกของตัวเอง และอันดับที่หนึ่งจะเป็นเรื่องไหนไปไม่ได้ครับ ผมให้เวลาเดา ห้า วิ อันดับที่หนึ่ง อากาย ทุนสร้าง สองร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ หนังเรื่องนี้จั่วหัวตัวหนังด้วยว่า ใครคือนักสืบอากายตัวจริง จากการตลาดที่เชิญชวนให้คิด และใช้นักแสดงแม่เหล็กหลากหลายคน อาทิเช่น แซม ร็อกเวลล์ ผู้ชนะออสการ์ ดัวลิป้า นักร้องป๊อปสตาร์ที่มีเพลงฮิตมากมาย ซามูเอล แจ็กสัน นักแสดงในตำนานที่ยังมีชีวิตอยู่ ไบรอัน แครนสตัน นักแสดงในดวงใจ จากซีรีส์ที่ประสบความสำเร็จที่สุดอย่าง Breaking Bad และจะขาดคนนี้ไปไม่ได้ครับ กับ เฮนรี่ คาวิล ซูเปอร์แมนของพวกเรา ที่ปีนี้ก็ปาไปสองเรื่องแล้ว ที่เล่นหนังเรื่องไหน เรื่องนั้นไม่รอด เจ๊งยับไม่เป็นท่า เมื่อเทียบกับทุนสร้างแล้ว ตัวหนังทำเงินไปได้เพียงแค่ เก้าสิบหก ล้านดอลลาร์สหรัฐเท่านั้น เรียกได้ว่าไม่ถึงครึ่งของทุนสร้างด้วยซ้ำ ถึงขั้นที่หลายๆคนแซวว่า เฮนรี่ คาวิล จะเจริญรอยตามคริส เฮมส์เวิร์ธหรือเปล่า ที่เล่นหนังเรื่องไหนก็ไม่ประสบความสำเร็จ นอกจากจะเล่นบทบาทในคราบซูเปอร์ฮีโร่เท่านั้น และแน่นอนครับว่าทั้งสองคนจะยังคงโดนคำสาปนี้หลอกหลอนไปเรื่อยๆอย่างแน่นอน จนกว่าที่จะมีเรื่องไหนที่พวกเขาแสดงนำแล้ว รอดทำเงินออกมาได้ อย่างล่าสุด โรเบิร์ต ดาวนีย์ จูเนียร์ ที่สามารถหลุดออกจากภาพจำอย่าง The Iron Man ได้สำเร็จ จากการแสดงในเรื่อง Oppenheimer นั่นเอง และทุกคนล่ะครับ คิดว่าทั้ง เฮนรี่ คาวิล และคริส เฮมส์เวิร์ธ จะสามารถหนีออกจากภาพจำเดิมๆอย่างทอร์และซูเปอร์แมนได้หรือไม่ ก่อนไปผมฝากกระทืบไลค์ ต่อย Subscribe และทุบกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ดูมาบ่นด้วยนะครับ สวัสดีครับ